The Pianist วลาดิสลาฟ สปิลมัน นักเปียโน ชาวยิว ชื่อดังกำลังบรรเลงเพลงคลาสสิก ผ่านรายการวิทยุขณะที่เสียงระเบิด เริ่มดังขึ้นข้างนอกนี่คือช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อเยอรมัน เริ่มบุกโปแลนด์ในปี 1939 กฎเกณฑ์ต่อต้านชาวยิว เริ่มทยอยถูกบังคับใช้ สปิลมันและครอบครัวถูกห้ามเดินบนทางเท้าสำหรับคนอารยันต้องใส่ปลอกแขนดาวเดวิด และท้ายที่สุดถูกบีบให้ออกจากบ้านไปอยู่ในวอร์ซอเกตโตที่แออัดและขาดแคลน สภาพชีวิตในเกตโตเลวร้าย ผู้คนล้มตายจากความหิวโหย และโรคภัยครอบครัวของสปิลมัน พยายามเอาตัวรอดโดยแลกเปลี่ยนข้าวของเล็กๆน้อยๆ เพื่อหาอาหาร สปิลมันยังคงเล่นดนตรีในร้านอาหารสำหรับเจ้าหน้าที่นาซีและชาวยิวมีฐานะ ในปี 1942 ครอบครัวสปิลมันถูกบังคับให้ขึ้นรถไฟไปยังค่ายกักกันเทรบลินกา แต่เขารอดเพราะเพื่อนชาวยิวในตำรวจเกตโตช่วยดึงตัวเขาออกมาในนาทีสุดท้าย สปิลมันต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในวอร์ซอที่ถูกทำลาย เพื่อนๆจากฝ่ายต่อต้านช่วยหาที่พักให้และส่งอาหารมาให้เป็นระยะระยะ แต่เมื่อเกิดความวุ่นวายเขาต้องย้ายที่ซ่อนหลายครั้ง จนเกือบอดตาย เสียงปืนและการต่อสู้ดังกึกก้องในเมือง ขบวนการต่อต้านของชาวยิวก่อกบฏต่อนาซีในปี 1943 ซึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้สปิลมันมองเห็นเหตุการณ์จากหน้าต่างที่เขาแอบอยู่ สปิลมันหนีจากที่หลบซ่อนไปยังบ้านร้างเขาหิว จนต้องกินของเน่าเน่าและเกือบถูกทหารเยอรมันจับได้หลายครั้ง น้ำหนักลดลงมากจนแทบเดินไม่ได้ ในบ้านร้างหลังหนึ่ง เขาถูกพบโดยกัปตันนาซีชื่อ ฮูเซอร์ แต่แทนที่จะฆ่าเขากลับขอให้สปิลมันเล่นเปียโนให้ฟัง เพลงบอลเลตโนหนึ่งของชอแปง สะกดใจเขาจนตัดสินใจช่วยเหลือโดยนำอาหารมาให้เป็นระยะ เมื่อกองทัพโซเวียตบุกเข้าวอร์ซอในปี 1945 สปิลมันเกือบถูกยิงโดยทหาร เพราะใส่เสื้อคลุมนาซีที่เขาเจอในบ้านเพื่อกันหนาว แต่เขารอดมาได้ เพราะตะโกนว่าเป็นโปแลนด์ หลังสงครามสปิลมันกลับมาเล่นเปียโนอีกครั้ง ในรายการวิทยุในวอร์ซอ เหมือนกับฉากเปิดเรื่อง เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความอยู่รอด และพลังของดนตรีท่ามกลางสงคราม